Enemy has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
สวัสดีครับ ผม tulen และวันนี้คุณก็อยู่กับช่อง 151 หุ่นยนต์ไง ก็มันเป็นหุ่นยนต์ไม่ใช่เหรอ หยอกเล่น มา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 ลุยกันดีกว่าครับ ตานี้ก็อยู่กับ tulen นะ วันนี้ก็จะมาในตำแหน่งของ jungle นะครับ ส่วนในด้านของสรรพคุณฮีโร่ตัวนี้ ถ้าใครชอบเรื่องของ damage แรงๆ จี๊ดๆจ้าดๆเดินผ่านแล้วเป็นลมผมแนะนำนะครับ tulen ปอลอต้องเล่นให้เกิดด้วยนะจ๊ะ ถ้าเล่นไม่เกิดก็หัวหน้า creep อีกแหละ โอเค โอ้โห แล้วเพื่อนใจดีจัดนะครับ carry ไม่ไปอยู่เลนด้วยนะ มาช่วยผมฟาร์มเฉย อยู่นานไปแล้ว อยู่นานไปแล้ว ไอ้โอ้โห ดูดด้วย ไม่เป็นไรนะครับ แบ่งๆกัน อ๋อ คือเขาจะไม่ยอมไปสู้กับแวนนะครับ รู้ว่าน่าจะ trade ไม่ไหวนะ เวลหนึ่งก็เลยมาดูดผมซะเลย เออดีจริง ไม่เป็นไร งั้นเรามาดูดกลางแทน เมดบอกกูผิดเลยวะ เออ มันต้องดูดอยู่แล้วเพื่อน เดี๋ยวเรามาแชร์กันที่ creep buff แดงเนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมขออนุญาต เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเทนดีนะครับเขาไถซาต้าเราไม่โดนนะ ไม่งั้นนี่ first blood มีแน่นอนอะเหลี่ยมแท็ก creep กลางต้นเกมเทนเหลี่ยมมันอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้โคตรอันตราย บางทีเราไม่ได้โฟกัสอะนะจ้องแต่จะเอา creep กลางอะไรเงี้ย มันก็ flick มาไถเราได้นะครับช็อตเซอร์ไพรส์แต่ดีว่าเมื่อกี้ไถไม่โดนนะ โอเค ตรงนี้เราก็ฟาร์มเสร็จแต่ไม่สี่ว่ะ โดนหลาย wave จัดนะครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
คือเลนล่างผมก็ได้แค่2ตัวนะ เลนบนแบ่งโจ๊กแบ่งซาต้าไปด้วย ก็ไม่สี่โอเค แต่ตอนนี้4แล้วนะครับ หยุดบ่น ลิงจะไม่มาเอาล่าง เออกำลังจะบอกว่าไม่มาเอาล่างเหรอ ผมรอลิงเขาเปิดนะครับ เชื่อว่าอยู่พุ่มหน้าเลยแหละ
มังกรของเรา
โอ้โหเจอตัวว่ะ
ถูกโจมตี
เฮ้ย ได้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  โอเค เก็บ stack เรียบร้อยครับ แปะแปะแปะอีดโบ โอเค เรือนหลังป้อมก็เอาเราไม่อยู่นะครับช็อตนี้ ขี้เกียจเดินไปบนอ่ะ คิดว่าเขาน่าจะเปิดแล้ว งั้นเราเอาตรงเนี้ยใกล้ๆดีนะครับ เขาเข้าฟ้าผมไหม ดูจากประชากรไม่น่าจะเข้านะ แต่แวนไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาไปหรือเปล่า ผมไม่เสี่ยงไป invade เขาคืนนะครับ ไม่ได้คือไม่ได้นะ เลือดเราไม่เต็มด้วยไง เดี๋ยวมันจะเสี่ยงเกินไป จะเอ๋ฟ้าฟ้า โอ้โห อยู่ด้วย อย่างนี้คุยกันยาวนะครับ โอเค เราก็ไล่ฟาร์มไปให้หมดนะเพื่อน อย่าเหลือไว้แม้แต่ตัวเดียว แต่โจ๊กกับอาญาเหมือนจะยืนไม่ไหวนะครับ โจ๊กกลับไปแล้ว เหลืออาญาตัวเดียว เฮ้ยแต่ว่าตั้งแต่ re-rank มานี่ผมรู้สึกว่าผมเจออาญายืนกับ carry บ่อยมากเลย คือเขาเปลี่ยนแผนการเล่นแล้วเหรอ หรือว่ายังไงนะครับ ปกติมันต้องมาเล่นกับป่าไหมอาญา ผมก็งงๆเหมือนกันนะ แต่น่าจะเจอแวนหรือเปล่า เขาก็เลยแบบ ป่างั้นเอ็งฟาร์มไปเลย เดี๋ยวข้าไปอยู่กับ carry เองอะไรอย่างงี้ ตามสะดวกแล้วกันนะครับ ผมชิวๆ แต่ถ้ามาเล่นกับผมอ่ะ บอกเลยว่าบึ้มบัมซัมเบ้แน่นอน ขออนุญาตเก๊กเสียงหล่อ tulen พันธมิตรก็มาว่ะ เฮ้ย เกิดการชุลมุนชุลเกนเกิดขึ้นครับ จังหวะนี้เดินมาช็อตแบบปลอแปรเปียประ แล้วเก็บเป็นทางด้านของลิเลียมาได้ตรงนี้ลิงพยายามล่า โอเคเดี๋ยวผมลาด มันต้องงานเพื่อน เพื่อนเปิดเราลาดนะครับ คอนเซปต์ช่องผมอยู่แล้ว โอเคไป ฟาร์มต่อขอแวะมาส่องฟ้านิดนึง ไม่มีนะ กลับไปเป็น tulen ชาวสวนดีกว่าเรา โอ้โห แต่งตัวเหมือนจะไปเที่ยวนอกโลกนะครับ เปล่ามาทำฟาร์ม เบื่อทำงานในเมืองแล้ว มาทำไร่ทำสวนดีกว่านะ อยู่กับ buff แดง buff ฟ้า tulen พอเพียง อย่างเอาอะ tulen พอเพียง อะไรวะ โอเค ตอนนี้ก็ 4 นาทีพอดีนะครับ โอ้ timing เราเป๊ะมากเลยเนี่ย 4 นาทีแบบมาอยู่ตรงข้างล่างเด๊ะๆเลยอะ อย่างนี้เฉียบมากนะครับ เป็น timing ที่จะเจอแบบ1ใน100 1ในพันล้านหรือเปล่า ผมก็พูดเวอร์ไป โอเค ตรงนี้ซูมไหม โอ้โห ลิง ถ้านายปล่อยให้เราอ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ ยังไงเราก็ได้ลด cooldown คืนมาอยู่ดีนะ ulti tulen มันดีตรงนี้นะครับ ขอแค่มี assist ก็ได้ลด cooldown มาแล้วนะ 3-5 วิปะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แต่ถ้าซูมแล้วไม่ตายอ่ะ cooldown นานอยู่ แต่ก็ไม่นานขนาดนั้น ตรงนี้เราก็ดันป้อมแทนลิงไปเลยแล้วกันเนาะเขา warp กลับบ้านไปแล้ว อย่ามีใครมานะ โอเค mission complete ว่ะ เดี๋ยวแวะมาเอามังกรเล็กนิดนึงนะ ก่อนที่จะไปไหนกันต่อ หมดเอาของ มาดิ ไอ้นี่ไถ่วืดกี่รอบได้นับบ้างหรือเปล่า โบ โอเค มา ต่อได้เพื่อน จะเอาก็ได้หมด มาดิ อย่าห้าว เดี๋ยวผดขึ้น โอ้ไม่ตายว่ะ โอเค ลิงทุบให้อยู่นะครับ เสียววาร์ปเลย โอ้ย หยานลำตึงเกิน ขนาดยังไม่เวล12 ก็เริ่มแผงฤทธิ์แล้วนะครับ ตัวอันตรายจริงนะหยาน เอ้า ได้เฉย ไม่มีสับหมาเหรอ เอ้ย ไรนี่ แม่เรียกหรือเปล่า เฮ้ยยะ ไม่ตายนะครับ โอเค รู้เรื่อง ไม่ทัน โอ้โห รอท่า2อยู่ แล้วหยานได้คิวผมไปนะครับ เอาโอเคไม่เป็นไรฮะ restart ใหม่ตรงนี้ ซูมเน้นๆ โอเค ไม่ต้องถึง ulti ล่วงไปก่อน หุยโอ้โหแวนหน้าโดนมากแต่ลึกเกินว่ะ เฮ้ยถ้าผมกดซูม ไม่คิดว่าเพื่อนเราจะต่อ damage ได้ขนาดนั้นนะครับ ก็เลยไม่ได้กดซูมเนาะ จังหวะนี้ลิงเข้าไปวัด1-1กับหยานแล้วเรียบร้อยนะครับ ผู้กันซิ่งเอาให้ โอเค ตรงนี้เราก็มาแก้คืนได้เหมือนกัน ได้ป้อมกลางได้ buff ฟ้าอะไรมันจะคุ้มไปกว่านี้ แถมได้คนอีกต่างหาก แต่ว่าแลกนะ
ถูกส่งออกไปแล้ว
โอเค คือ อาญาเขาจะไม่มาเล่นกับเราจริงใช่ไหมผมน้อยใจว่ะ มาเล่นกับผมดีๆแต่ผมเล่นอาญาผมก็ไม่ค่อยชอบนะ
คลิปเลนมังกรที
ถ้าป่าเป็น tulen อะไรเงี้ย ชอบให้ป่าเป็นอ้อยเป็นคอร์สเป็นอะไรก็ได้ที่มันเข้า fight ตึงๆอ่ะ tulen มันเป็นตัวเหมือนรอลาดยังไงไม่รู้ ผมเล่นอาญาผมก็เซ็งอยู่อ่ะจริง แต่ถ้ามาขี่ผมอะไม่มีผิดหวังนะผมบอกเลย แต่ก็นั่นแหละครับเขาจะขี่ใครก็เรื่องของเขา เผื่อเขามาด้วยกันอะไรอย่างนี้ อ่ะตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับฟาร์มฟาร์มฟาร์มแล้วก็ฟาร์มลิงชวนตีมังลิงชวนตี dark นะ อันนี้ damage เราน่าจะไม่ drop ลงนะครับ เพราะว่า buff ที่ติดอยู่มันเป็น buff มังกรก่อน 8 นาทีเนาะเพราะฉะนั้นก็เปิดไปลุย โอเค สวยครับตรงนี้เก็บ infinite มาได้ เลนบนก็คือโจ๊กหลอยยับนะครับ เฮ้ย มีตัวเหรอ มองไม่เห็น แต่น่าจะได้นะตรงนี้ โอเค สวย มีแต่กล้ามเนื้อเพื่อนที่หลังเรียกเพื่อนมาด้วยมายืนคนเดียวมันก็ไม่ไหว โอเคครับ ไปลุยกันต่อตรงนี้ซาต้าบินแบบชิงชับชิงชับ พับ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 โอ้โหสวยแล้วรอดด้วยนะครับ อาญาเกาะหัว ฟืบเอาให้ โอ้โห รักเพื่อนจัด โอเคแต่ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยก็ได้ไล่นะ เราก็เก็บป้อมกลางมาได้นะครับ จะเอายังไงกันต่อดี
ยังไม่พร้อม
รถไอติมมานะครับ แถวบ้าน โอเคไปเพื่อน โหแต่ว่าไม่มีตัวตีบ้านวะ
ยังไม่พร้อม
มันก็มีแหละ แต่แบบ แลยากๆไงไม่รู้ทีมเขาเคลียร์ดีนะครับ โอ้ยโอเคสวย ตรงนี้ตัดลิเลียได้หนึ่ง อ้าวอ้าวอ้าวงานงอกงานงอกไปไป จะจบได้เลยหรือเปล่าเนี่ย จะจบได้เลยหรือเปล่า จะจบได้เลยก็ดีนะ จะได้ไม่ต้องตึงมาก โอเคครับ ตอนนี้ creep เข้าประชิดแล้วเทนพยายามไถ่เข้ามากันแล้วผมซูม โอ้โห ไม่ได้ แต่เพื่อนเราได้ก็โอเคละยิงป้อมก็ได้เพื่อน โอเค หมดตี้ หมดตี้ หมดดง เดี๋ยวมาเกิดไม่ทันนะครับ 5 วิ นานแทบขาดใจ โอเค แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นทีมเรานะที่คว้าชัยชนะในตานี้มาได้ ไปดูผลงานกันดีกว่าว่า tulen ของผมจะทำผลงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับตานี้ บอกเลยว่าถ้าไม่ได้ที่1ลบเกม โอ้โห เองก็เวอร์ คอม 1 2 ดาว เมื่อไหร่จะไปคอนครับ โอเค แต่วันนี้ก็ประมาณนี้นะ เพื่อนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วย แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้า แต่วันนี้ก็ไปแล้วครับ